สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ติดตามรอดูนะคะ เอฟ โอ เอ็ม ซี ค่ะว่าจะหนุนราคาทองคำต่อไปได้หรือไม่นะคะ โดยเปิดตลาดค่ะวันนี้มายืนอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ แกว่งตัวในกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง ค่ะ ราคาทองคำนะคะก็ยังคงทรงตัวนะคะ รอผลการประชุมของ เอฟ โอ เอ็ม ซี ในคืนวันนี้ค่ะ ซึ่งนักลงทุนนะคะก็ต่างคาดหวังถึงมาตรการ คิว อี สาม ค่ะ เพื่อหนุนให้สินทรัพย์อื่นๆ รวมไปถึงทองคำนะคะ พุ่งสูงขึ้นต่อได้ค่ะ ขณะนะคะที่ข่าวดีจากทางยุโรปค่ะเพิ่งจบลงไปนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะศาลรัฐธรรมนูญเยอรมันอนุมัติการให้สัตยาบันรองรับ อี เอส เอ็ม แล้วนะคะ ดังนั้นนะคะก็อาจจะเป็นการช่วยปัญหาวิกฤตหนี้ไปได้ระดับหนึ่งค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ปัญหาหนี้ในกรีซนะคะยังไม่ได้ข้อสรุปเกี่ยวกับกลุ่มทอยก้าหรือการให้มาตรการรัดเข็มขัดรอบใหม่นะคะ อนุมัติเงินช่วยเหลือรอบใหม่นี้ยังไม่ได้สรุปออกมานะคะ ดังนั้นก็อาจจะเป็นปัญหาต่อได้ รวมไปถึงอัตราเงินเฟ้อของสเปนที่พุ่งสูงขึ้นนะคะ ก็จะกดดันราคาทองคำในระยะถัดไปได้ ก็อย่างไรก็ตามนะคะ ต้องรอดูประเด็นสำคัญก่อนอย่างในคืนวันนี้ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรค่ะ โดยในคืนวันนี้นะคะ มีตัวเลขสำคัญค่อนข้างเยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงาน ดัชนีราคาผู้ผลิตนะคะ รวมไปถึงในคืนวันนี้หลังจากห้าทุ่มครึ่งนะคะ จะมีการที่เฟดจะออกมาประกาศเกี่ยวกับการกำหนดอัตราดอกเบี้ยนะคะ งบประมาณรัฐบาลกลาง รวมไปถึงนโยบายต่างๆ รวมไปถึง คิว อี สาม ด้วย ตั้งแต่ห้าทุ่มครึ่งจนไปถึงตีหนึ่งสิบห้านะคะ ถ้าใครรอได้รอนะคะ ถ้ารอไม่ได้ก็ดูผลในวันพรุ่งนี้เลย ราคาน่าจะแกว่งตัวผันผวนทีเดียวในคืนวันนี้นะคะ หากมองจากภาพกราฟทางเทคนิคนะคะ ก็อย่างที่เห็นกันนะคะ คือราคายังคงอยู่ในโซน up trend นะคะ ขาขึ้น ลักษณะแบบนี้นะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะ แม้ว่า เอ็ม เอ ซี ดี จะเป็นบวกอย่างหนาแน่นนะคะ เส้น Stochastic และ อาร์ เอส ไอ อยู่ในโซน Overbought ซึ่งมานานพอสมควรแล้วนะคะ แล้วก็เกิดสัญญาณ Divergence ซึ่งค่อนข้างชัดเจนมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เห็นเส้นปะสีแดงนี้ไหมคะ คือถ้าราคาทองคำยังคงรับอยู่นะคะ ที่เส้นปะสีแดงนี้ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะคะ อาจจะมีการดีดตัวกลับขึ้นไปได้นะคะ โดยการดีดตัวกลับขึ้นไปก็จะอยู่โซนสีเขียวนี้นะคะ ก็คือบริเวณตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ถึง หนึ่งพันหกร้อย ขึ้นไปค่ะ ก็ต้องรอดูนะคะว่าราคาทองคำจะรับอยู่ที่ระดับไหนนะคะ แล้วก็สามารถทะยานขึ้นไปได้หรือไม่ แต่นะคะ ระดับที่ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ขึ้นไปนี้เริ่มมีความเสี่ยงขึ้นเรื่อยๆ คือเหนือ บริเวณเส้นสีเขียวนี้นะคะ ก็คือจะมีความเสี่ยงขึ้นเรื่อยๆ อาจจะมีการ take profit ที่ระดับนี้นะคะ ซึ่งการ take profit นี้นะคะ ถ้าดูจากช่วงก่อนหน้านี้นะคะ การ take profit ของช่วงโซนสีเขียวนี้ก็คือจะลงมาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดังนั้นนะคะ ถ้าราคาขึ้นไปจริงนะคะ ทยอยขายทำกำไรเป็นระยะก่อนนะคะ และรอมารับที่ต่ำกว่าเดิมก็สามารถทำได้นะคะ ดังนั้นวันนี้รอดูก่อน อันดับแรกคือดูแนวรับว่า รับอยู่หรือเปล่านะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ถ้าอยู่นะคะ ก็ดูไปต่อบริเวณ หนึ่งพัน ตั้งแต่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เป็น step ไปแบบนี้นะคะ และรอทยอยขายตอนที่ราคาปรับตัวสูงขึ้นที่โซนสีเขียวนี้นะคะ ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะคะ take profit กันไปก่อน แล้วก็รอมารับ เวลาอ่อนตัวลงมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ สรุปแนวรับแนวต้านนะคะ แนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า และแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า ให้กรอบค่อนข้างกว้างนะคะ เนื่องจากคาดว่าคืนนี้น่าจะมีการแกว่งค่อนข้างแรงนะคะ หลังจากที่มีการประกาศตัวเลขขอรับสวัสดิการการว่างงานเวลาประมาณหนึ่งทุ่มครึ่ง ก็คาดว่าจะเริ่มมีการแกว่งของราคา เนื่องจากความคาดหวังทั้งหลายจะขึ้นอยู่กับตัวเลขนี้นะคะ และหลังจากนั้นก็คงจะเริ่มแกว่งตัวกรอบแคบจนรอถึง เอฟ โอ เอ็ม ซี ในประมาณห้าทุ่มครึ่งค่ะ ก็รอติดตามดูนะคะว่าผลจะเป็นอย่างไรค่ะ สำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ